ที่จะพาไปติดตามนะคะก็คือที่อุดรธานีค่ะ ซึ่งที่นั่นมีทะเลบัวแดงที่เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวด้วยสภาพธรรมชาติที่สมบูรณ์และสวยงามนะคะ คุณบุษกรอังคณิตจะพาไปชมภาพมุมสูงใน skyreport ค่ะ
สนับสนุนโดย สิงห์ Discover ไฟว์ฮันเดรด Galapagos
วันนี้ทีม skyreport มาสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมนะคะด้วยการพามาชมทะเลบัวแดงในอำเภอกุมภวาปีของจังหวัดอุดรธานีค่ะตอนนี้เราบินอยู่เหนือทุ่งบัวแดงในพื้นที่มากกว่า หนึ่งหมื่น ไร่นะคะจะเห็นนะคะว่านักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะกำลังทยอยเข้ามาชมความงดงามของทะเลบัวแดงที่ถูกจัดอันดับให้เป็นทะเลสาบที่ติดหนึ่งในสิบที่สวยที่สุดในโลกนะคะปริมาณนักท่องเที่ยวปีนี้คาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นมากกว่าเท่าตัวค่ะซึ่งทางจังหวัดคาดว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากกว่า ห้าหมื่น คนจากภาพที่เราเห็นนะคะไม่ว่าจะอยู่ในทุ่งบัวแดงหรือที่ลานจอดรถตอนนี้ค่ะข้างไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะจุดที่จะลงจะต้องมาลงเรือซึ่งทางท้องถิ่นได้มีการจัดเป็นรูปสหกรณ์ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวในราคาย่อมเยานะคะแล้วก็จะต้องมีการจัดระเบียบอย่างนี้ค่ะเรือก็จะต้องล่องตามร่องน้ำที่มีการจัดไว้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับทุ่งบัวแดงรวมทั้งความเร็วของเรือด้วยนะคะก็จะค่อยต้องค่อยๆไหลผ่านไปตามช่องที่มีการจัดไว้นะคะดอกบัวแดงในช่วงเดือนธันวาคมจนถึงเดือนมกราคมนั้นงดงามเป็นอย่างมากนะคะเป็นผืนสีแดงละลานตาในพื้นที่มากกว่า หนึ่งหมื่น ไร่อย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้ค่ะและวันนี้ทีม skyreport มาร่วมบินสำรวจกับท่านผู้ราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะท่านผู้ว่าคะเสน่ห์ของทุ่งบัวแดงอยู่ตรงไหนคะทำไมอยู่ๆได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วขนาดนี้คะ
ครับเสน่ห์ของทะเลบัวแดงก็คือบัวสายจำนวนมหาศาลในพื้นที่กว่าหมื่นไร่นะครับของทะเลสาบหนองหานซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สองหมื่น กว่าไร่ ในช่วง เดือนธันวามกราจะเป็นช่วงที่บานสวยงามที่สุดเป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับและเป็นบัวสีเดียวกันหมดก็คือบัวสีชมพูเข้มค่อนออกไปทางสีแดงนะครับแล้วก็เป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาตินอกจากนั้นก็ จะมีนกน้ำเนี่ยเป็นจำนวนหลายสายพันธุ์มากกว่าประมาณหนึ่งร้อยสายพันธุ์ในในพื้นที่ด้วยครับ
เห็นบอกว่าปีนี้เข้มในเรื่องการจัดระเบียบดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เตรียมที่จะเพิ่มปริมาณเรือเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวให้ได้ด้วย
ครับขณะนี้ปัจจุบันเรามีเรืออยู่ประมาณอยู่เก้าสิบเอ็ดลำกำลังจะเพิ่มมาอีกประมาณสิบลำก็จะเป็นร้อยหนึ่งลำนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มศักยภาพในการบริการนักท่องเที่ยว
ส่วนที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะนี่เป็นบรรยากาศบริเวณท่าเรือค่ะจะเห็นนะคะว่าเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในวันนี้นะคะขณะที่ลานจอดรถมีการจัดไว้ตอนนี้ก็เต็มทุกพื้นที่แล้วนะคะวันนี้มีการขยายให้อนุญาตให้มาจอดบริเวณไหล่ของบึงได้นะคะแต่ก็ยังรองรับได้อีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะนี่เป็น Amazing ของจังหวัดอุดรธานีนะคะที่นำเม็ดเงินมาสู่จังหวัดโดยเฉพาะคนในพื้นที่นะคะที่จะได้มีการบริหารการท่องเที่ยวด้วยกันร่วมกับทางจังหวัดค่ะณที่สกรตั้นถ่ายภาพบุษกรในคณิส skyreport รายงาน